ทุกคนก็รู้ว่านาฬิกามันเดินและไม่มีวันหยุด ถ้าให้ฉันย้อนเวลากลับมาตัวเธอก็ไม่มีทางอยู่ แล้วให้ฉันทำอย่างไรกับใจของฉันเองไอ้ฉันก็เป็นแค่ผู้ประพันธ์เพลง ต้องมีสักจักรวาลในคู่ขนานที่เราได้บรรเลง แต่ฉันยังยำเกรงในใจฉันยังกลัว ฉันเป็นแค่ตัวประหลาดไม่อาจสว่างเพราะตาฉันยังมัว บางทีเธอยังกลัว อ๋อ เลือกจะไปดีกว่าจะอยู่กับเธอที่ไม่ต้องการตัว ตอนที่ฉันจะลาก็ไม่ได้บอก ถามว่ารักเธอไหมก็ไม่ได้ตอบ มีแต่ควันจางๆอยู่ข้างในปอด นี่ก็ตัวคนเดียวแล้วทำไงต่อ สมุนไพรอาจบ้องทำให้ใจขัดข้อง เคยได้กอดหอมนอนแต่ตอนนี้ไม่ได้จับต้อง เหมือนว่าเธอจะจับจ้องแต่หัวใจฉันขาดช่อง แค่อยากอยู่คนเดียว baby ตอนนี้แค่อยากล่อง วนและเวียนหมุนเปลี่ยนไปตามกาล มีแต่ควันที่ฉันพ่นออกไปและพ่นออกมา เหตุใดฉันจึงอยู่ที่เดิม มีแต่ควันอยู่ตรงที่เดิม แม้จะนานเท่าไรฉันยังไม่ไปไหน เดินวนมันอยู่อย่างนั้นเธอก็ช่างใจร้าย ทุกคนก็รู้ว่านาฬิกามันเดินและไม่มีวันหยุด ถ้าให้ฉันย้อนเวลากลับมาตัวเธอก็ไม่มีทางอยู่ แล้วให้ฉันทำอย่างไรกับใจของฉันเองไอ้ฉันก็เป็นแค่ผู้ประพันธ์เพลง ต้องมีสักจักรวาลในคู่ขนานที่เราได้บรรเลง แต่ฉันยังยำเกรงในใจฉันยังกลัว ฉันเป็นแค่ตัวประหลาดไม่อาจสว่างเพราะตาฉันยังมัว บางทีเธอยังกลัว บางทีเธอยังกลัว เลือกจะไปดีกว่าจะอยู่กับเธอที่ไม่ต้องการตัว
ตั้งแต่วันนั้นจนตอนนี้ยังไม่ได้กอด ที่บอกว่ารอตอนนั้นฉันไม่ได้หลอก และก่อนจากกันตอนนั้นเธอยังมาบอก จะกลับมาหาอีกครั้งแต่เธอนั้นกลับกอก เธอยังสดใสเหมือนครั้งแรกที่พบเจอเพราะรักครั้งนี้ทำให้หลงและทำให้ละเมอ รักนั้นที่สดใสเปลี่ยนกลายเป็นภาพเบลอ จากวันนั้นจนวันนี้ฉันไม่ได้พบเธออีก
ทุกคนก็รู้ว่านาฬิกามันเดินและไม่มีวันหยุด ถ้าให้ฉันย้อนเวลากลับมาตัวเธอก็ไม่มีทางอยู่ แล้วให้ฉันทำอย่างไรกับใจของฉันเองไอ้ฉันก็เป็นแค่ผู้ประพันธ์เพลง ต้องมีสักจักรวาลในคู่ขนานที่เราได้บรรเลง แต่ฉันยังยำเกรงในใจฉันยังกลัว ฉันเป็นแค่ตัวประหลาดไม่อาจสว่างเพราะตาฉันยังมัว บางทีเธอยังกลัว อ๋อ เลือกจะไปดีกว่าจะอยู่กับเธอที่ไม่ต้องการตัว อยู่กับเธอที่ไม่ต้องการตัว Yeah, yeah. Rin Cha, you know me. <laughs>